สวัสดีค่ะ อร่อยถึงถิ่นวันนี้เราจะรีวิวพา ไปปิล๊อกนะคะ ตอนนี้เราอยู่กาญจนบุรีก็คือว่าเราจะใช้รถเก๋งนะคะ พรีอุส ค่ะ รุ่น Standard TRD เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะขึ้นไปปิล๊อกนะคะ ดูซิว่าเราจะไปกันได้ไหมจะติดไหมนะคะ โอเค ความสูงของรถนะคะ เครื่องนั้นคือเครื่องมือถือ iPhone 6s Plus นะคะ สูงเท่านี้ รถสูงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลย ก็คือ อีกประมาณ 200 กิโลนะคะ จากนี้ไป โอ้เขื่อนค่ะ เรา น่าจะแวะชมวิวกันเล็กน้อย โอเค ไปต่อนะคะ เรายังไม่แวะดีกว่า โอเค ทางขึ้นเขานะคะ ก็โค้งเยอะแล้วล่ะค่ะ ตรงนี้ เมื่อกี้เราเจอทางขรุขระแค่เล็กน้อย ตอนนี้เป็นทางขึ้นเขาแล้วค่ะ ปิล๊อกมุ่งหน้ากันต่อไปค่ะ ทางแคบหน่อยนะคะ ตรงนี้ ฟังเสียงเครื่องดูนะคะ เราก็เร่งเครื่องกันเต็มที่ ให้ใช้เกียร์ต่ำนะคะ แต่ พรีอุส มันปรับให้เองไม่ได้ใช้ค่ะ นะคะ ก็ไปค่ะ โค้งไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ไปต่อค่ะ กดเลย นี่ค่ะ จากตรงนี้ไปอีกหนึ่งเวลาแจ้งมาว่าอีก1 ชั่วโมงนะคะ ใน Google Map นะคะ โดยที่เขาบอกว่าจะใช้ จากนี้ไปแค่อีกแค่ 23 กิโลเท่านั้น ก็ เราเจอของจริงแล้วค่ะ ทางขรุขระนี่เอง เจอแล้วค่ะ อีก 23 กิโลใช่ไหม 23 กิโล โอเค อีก1 ชั่วโมงนะคะ เราจะไปต่อกันก่อนค่ะ ต่อกันด้วยทางลาดยางแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่ขรุขระมาประมาณสัก กิโลเศษๆค่ะ แต่ข้างหน้าเป็นยังไง เราต้องตามดูกันต่อไปค่ะ โอเค ขรุขระเป็นช่วงๆนะคะ มาต่อกันที่ทางเริ่มขรุขระอีกแล้ว ก็ค่อยๆไปค่ะ รถเราเตี้ยนิดนึง อาจจะเตี้ยกว่าชาวบ้านเขาหน่อย แต่ว่าเราก็ไปได้ค่ะ ต้องระวังขวานิดนึงเผื่อรถสวนมานะคะขรุขระกันนิดนึง สั่นหน่อยนะคะ ไม่ใช่ Super Steady โอเคไปต่อค่ะ เนี่ยค่ะก็ขรุขระเบอร์นี้นะคะ ไม่ใช่เบอร์5เลย เบอร์ต่ำๆอยู่นะคะ ไปได้ค่ะ โยกเยกหน่อย เราก็ไป ค่ะ คันข้างหน้าก็มีทั้ง 4 wheel อ๋อไม่ใช่ SUV แล้วก็รถเก๋งนะคะ ไปได้อยู่ค่ะ ค่อยๆไป โอเคไปต่อค่ะ นิดนึง โอเคคันข้างหน้าเขาก็หลบค่ะแคมรี่นะคะ ถึงแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับ บ้านอีต่องนะคะมีป้ายมาเรียบร้อยค่ะผ่านไปด้วยดีนะคะกับ พรีอุส Standard Sportivo ที่สูงเพียงแค่ iPhone 6s Plus นะคะก็ ไม่มีอะไรที่ต้องน่ากังวลนะคะถึงโดยดีจริงๆแล้วค่ะ โอเควันนี้วันที่ 24 กรกฎาคม 2563 นะคะอร่อยถึงถิ่น ขอให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะคะเราจะมีอะไรดีๆมาฝากกันเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ ทั้งหมดรวมระยะ เวลาที่เราเดินทางกันก็จากกาญจนบุรีนะคะมาถึงตรงนี้ก็ประมาณ4ชั่วโมงนะคะ เกือบ4ชั่วโมงค่ะถ้าเราหักเวลาในส่วนของการพักลงไป ออกไปนะคะ